นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อัตตาหิ อัตตโนนาโถ โกหินาโถ ปโรสิยาติอิอิอิ บัดนี้ จักได้แสดง พระธรรมเทศนา อันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพุทธบริษัท เมื่อถึงวันธรรมสวนะ วันแห่งการฟังธรรม แต่ชาวบ้านเรา จะเรียกว่าวันพระ วันพระ ภาษา ทางศาสนาภาษาทางการเรียกว่าวันธรรมสวนะ แปลวันแห่งการฟังธรรม ในสมัยพุทธกาล ในศาสนาอื่นๆ จะมีวันสำหรับให้ศาสนิกในศาสนานั้นๆได้มาประชุมพร้อมเพียงกัน เพื่อกระทำกิจทางศาสนา ใน เบื้องต้นพุทธศาสนายังไม่มีการรวมตัว เราเห็นศาสนาอื่นก็มีการรวมตัวกัน ชาวพุทธ ก็ทูลขอ อนุญาต องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงอนุญาต ในสัปดาห์หนึ่ง ก็มีวันหนึ่ง ให้เรา ปล่อยวาง ภาระหน้าที่ การทำมาหารับประทานลง สักวันหนึ่ง แล้วก็มารวมตัวกัน ที่วัด เพื่อประกอบกิจ ในทางศาสนา มีการบริจาคทาน มีการรักษาศีล แล้วก็มีการฟังธรรม อันนี้เป็น สิ่งที่มีมาแล้ว ตอนนี้สาระสำคัญ ก็คือการฟังธรรม เพราะว่าการฟังธรรมนั้น ทำให้เราท่านทั้งหลาย ฟังแล้ว เราได้ข้อคิด ไปพินิจพิจารณา ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตของตนเอง ฉะนั้นการฟังธรรมทุกสถานที่ทุกๆแห่ง สิ่งสำคัญเลยก็คือตัวของเราเอง จะต้องสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ ให้อยู่ในอาการอันสงบ หูฟังเสียง ที่ได้ยิน เอาอารมณ์อยู่กับเสียง เพื่อที่จะไม่ให้ ส่งจิตออกไปสู่อารมณ์ภายนอก ฟังแล้วก็พิจารณา พิจารณาใคร่ครวญ ถ้าฟังแล้วไม่พิจารณานั่นเรียกว่าประมาท ฟังแล้วต้องขบคิดพิจารณา ในภาษิตเบื้องต้น ได้ยกขึ้นไว้ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน โกหินาโถปโรสิยา นอกจากตนเองแล้วใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ คำว่าตนก็คือตัวของเรานี่แหละ ร่างกายของเรานี่แหละ กว้างศอกยาววาหนาคืบอันนี้คือตัวของเรา กายใจของเรา เราจะต้องเป็นที่พึ่ง ของตนเองให้ได้ เบื้องต้นเราจะมีมารดาบิดา มีพ่อมีแม่ มีพี่มีน้อง มีครูบาอาจารย์ มีสามีมีภรรยา บุคคลเหล่านั้นท่านก็เป็นที่พึ่งได้ แต่เป็นที่พึ่งได้ชั่วครั้งชั่วครู่ ไม่ได้เป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริง พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรามา ท่านมีใจที่จะปกปักรักษา อุ้มชูดูแลเรา เป็นที่พึ่งของเรา แต่ก็พึ่งได้ชั่วขณะหนึ่ง เมื่อท่าน อายุมากขึ้น เมื่อท่านต้องล่วงลับดับไป ที่พึ่งนั้นก็หายไป ครูบาอาจารย์ก็เป็นที่พึ่งทางสติปัญญา เมื่อครูบาอาจารย์ต้องจากกันไป ตัวปัญญาที่เราได้รับมาจากครูบาอาจารย์นั้นจะเป็นที่พึ่งของเรา ในกรณีอื่นๆก็เช่นเดียวกัน พึ่งได้ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครู่ชั่วยาม ที่พึ่งที่แท้จริงคือตัวของเรานี้ล่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกพึ่งตนเองเสียแต่บัดนี้ อย่าคอยพึ่งพาบุคคลนั้นบุคคลนี้ เรียกร้องอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาให้เราพึ่งก็ดีไป ถ้าเขาไม่ให้เราพึ่ง ความทุกข์ ความผิดหวัง ความน้อยเนื้อต่ำใจ มันก็เกิดขึ้น หากเราไม่คิดเข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ เช่นเรามีอายุมากขึ้น เราก็หวังพึ่งลูกพึ่งหลาน ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ นั่งคอยนั่งรอว่าลูกจะกลับมาหาเราหรือไม่ หลานจะกลับมาหาเราหรือไม่ คนนั้นคนนี้จะกลับมาหาเราหรือไม่ ถ้าเขามาก็ดีไป ถ้าเขาไม่มาก็ความทุกข์เกิดขึ้น น้อยอกน้อยใจเนี่ย ก็เป็นเวียนอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นเราฝึกเป็นที่พึ่งของเราให้ได้ เพราะว่าในที่สุดชีวิต เราก็ต้องตาย ในที่สุดต่างคนก็ต้องต่างแยกย้ายกันไป อันนี้ความตายจะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าหากระวังพึ่งบุคคลอื่น พึ่งลูกพึ่งหลาน พึ่งใครต่อใครที่กล่าวมา ถึงเวลานั้นแล้วเนี่ย เขาไม่ได้อยู่กับเรา นะ อันนี้สำคัญ ฉะนั้นการเป็นที่พึ่งของตนเองนี้มีความสำคัญมาก ประการแรกก็คือว่าเราต้องพึ่งทางกาย กายของเรา เราจะต้องดูแลรักษากายของเราให้ดี ทำร่างกายของเราให้แข็งแรง ร่างกายทำอย่างไรจึงจะแข็งแรง ไม่ใช่การนึกเอา หรือการบวงสรวงอ้อนวอนขอร้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ร่างกายของเราจะแข็งแรงได้ก็คือตัวของเราต้องดูแลรักษา ให้ถูกตามสุขลักษณะ การหลับการนอน ก็เราก็ไม่อดหลับอดนอนมากเกินไป การรับประทานก็รับประทานสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เหมาะสมกับสภาพร่างกาย ดูแลอย่างนี้ ร่างกายของเราก็ย่อมจะมีสุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าเราต้องการร่างกายแข็งแรง เราไม่ดูแลร่างกาย อดหลับอดนอน ร่างกายไม่พักผ่อน อาหารการรับประทาน ไม่พิจารณาอาหาร อาหารไม่รู้ว่าสิ่งใดเป็นคุณ สิ่งใดเป็นโทษ เมื่อมีความอยากก็รับประทานไป รับประทานไป อันนั้นก็เป็นโทษได้ อันนี้เราท่านทั้งหลายรู้ดี เราก็ต้องพิจารณา ทั้งร่างกาย ทั้งอาหาร รวมถึงทั้งอารมณ์นะ ก็จะเป็นเครื่องส่งเสริมให้ร่างกายของเรา มีสุขภาพดี มีความแข็งแรง ก็สามารถที่จะพึ่งตัวของเราเองได้ ถ้าหากเราไม่ดูแลตั้งแต่ต้นแล้วปล่อยไป พออายุมากขึ้นตอนนี้ก็จะลำบาก จะลุกจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็ลำบาก เพราะว่ามันไม่แข็งแรง นั้นสุขภาพนี่มีความสำคัญ อันนี้พูดถึงเรื่องร่างกาย ต่อมาเรื่องจิตใจนี่ยิ่งสำคัญใหญ่ จิตใจของเรามีความสุข มีความสงบ มีความเยือกเย็นมากน้อยเพียงใด อันนี้เราต้องตอบคำถามตอบปัญหาให้ตัวของเราเองได้ เราพิจารณาดูซิว่าสภาพจิตใจของเราเป็นอย่างไร วันหนึ่งคืนหนึ่ง อารมณ์เราผ่องใสเบิกบาน หรืออารมณ์เราขุ่นมัว อารมณ์เราสงบ หรืออารมณ์เราฟุ้งซ่าน เช้าสายบ่ายเย็น กลางค่ำกลางคืน เราพิจารณาดูอารมณ์ของเราสิ มันเป็นอย่างไร มันสงบ มันมีความสุข หรือมีความทุกข์ มันขึ้นขึ้นลงลง อะไรอย่างไรเนี่ย ให้เราพิจารณา พิจารณาแบบไม่เข้าข้างตัวเอง พิจารณาอย่างตรงไปตรงมา ถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าดี เราก็รักษาระดับความดีของอารมณ์ของจิตใจนั้นไว้ ให้คงที่และมีการพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าหากเราพิจารณาเห็นแล้วว่า มันยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นที่พึ่งได้ มันยังมีความเร่าร้อน ยังมีความ ขึ้นขึ้นลงลง ยังมีความโลภอยากได้ ไม่มีที่สิ้นสุด ยังมีความโกรธ ยังไม่สามารถควบคุมได้ ยังไม่รู้ว่าอันไหนดี อันไหนชั่ว อะไรอย่างเหล่านี้ นะ เห็นก็ดี เราจะได้รีบแก้ไขปรับปรุงพัฒนา ในสิ่งที่เห็นว่ามันเป็นข้อบกพร่อง สิ่งทั้งหลายที่กล่าวมานี้ มันเป็นหน้าที่ของตัวเราเอง ที่จะต้องบริหารจัดการ กายก็คือตัวของเราต้องดูแลต้องบริหารจัดการ ใจก็คือตัวของเราต้องดูแลบริหาร ทำให้มันดีนะ จะเห็นได้ว่า เป็นเรื่องของตัวเราเองทั้งสิ้น เรื่องของบุคคลอื่นเป็นเพียงเขามาช่วยประคับประคอง ช่วยให้กำลังใจ เท่านั้นเอง แต่ตัวของเราจะต้องจัดการตัวของเราเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลายส่วนใหญ่ก็เข้าใจแล้ว แต่ ต้องลงมือปฏิบัติต้องลงมือทำ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้คิดได้ปุ๊บมันจะเป็นไปปั๊บ มันต้อง ฝึกฝนพัฒนากระทำอยู่เป็นประจำอยู่บ่อยๆนะ ท่านทั้งหลายที่ นับถือพระพุทธศาสนา เข้าใจคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความเคารพ มีความศรัทธา คือเชื่อ มีความเลื่อมใส เราถือแนวทางที่พระองค์ทรงประทานไว้นำมาปฏิบัติ อันนั้นเรียกว่าได้กำไร พระองค์ให้หลักในการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเอาไว้ก็คือหลักของทาน หลักของศีล หลักของการภาวนา ทานคือการให้ การให้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของข้าวปลาอาหารทรัพย์สินเงินทอง เราให้ให้ตามกำลังที่เราให้ได้ ให้เพื่อเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ ให้เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณ เราก็ให้ แล้วก็เป็นการ พิจารณาดูจิตของเราด้วยว่า เรามีทรัพย์สมบัติ จะมากจะน้อยเพียงใด เราสามารถสละให้บุคคลอื่นได้หรือไม่ ให้แล้วจิตใจเรามีความผ่องใสเบิกบาน ให้แล้วเรามี ความปรารถนาสิ่งตอบแทน อย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่ นะถ้าให้แล้วเรายังหวังผลตอบแทนอันนั้นผิดวัตถุประสงค์ เราให้แล้วเพื่อเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์เพื่อเป็นการเสริมสร้าง สิ่งต่างๆ ทำให้มีความเข้มแข็ง ให้แล้วเราไม่ปรารถนาสิ่งตอบแทน ให้แล้วเราไม่เสียดาย อันนั้นเป็นการให้ที่ถูก ศีล คือการสำรวมกาย สำรวมวาจาของเราให้เป็นปกติเรียบร้อย เมื่อใดเรามีสติ เรามีการสำรวมกาย สำรวมวาจาของเราให้เป็นปกติเรียบร้อย ไม่ไปเบียดเบียนบุคคลอื่น ทั้งทางร่างกาย ทั้งทางด้านจิตใจ ทั้งทางวาจา อันนั้นเรียกว่า ศีลมันเกิดขึ้น เรามีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีพ เรามีความซื่อสัตย์ในคู่ครอง เรามีคำพูดคำจาที่เป็นจริง เรารักษาสติของเราไม่ให้เกิดความประมาทพลาดพลั้ง อันนี้ศีลก็เกิดขึ้นที่ตัวของเราเองนะ ฉะนั้นให้เราเข้าใจว่า ศีลเราต้องรักษา เราต้องปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่า เมื่อเราต้องการจะมีศีล ต้องวิ่งมาหาพระ หรือต้องรอวันพระเราจึงจะมีศีลได้ ศีลให้เราตั้งใจสมาทาน ตื่นเช้ามามีสติ ลุกตื่นนอนมาก็ตั้งใจสมาทานศีล วันนี้ข้าพเจ้าจะมีเมตตาต่อสัตว์ต่อบุคคลที่ข้าพเจ้าพบเจอ วันนี้ข้าพเจ้าจะมีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีพ วันนี้ข้าพเจ้าจะดูแลครอบครัวคู่ครองของตนเอง ให้ดี ไม่ นอกอกนอกใจ ดูแลสถาบันครอบครัวของเราให้ดี วันนี้ข้าพเจ้าจะพูดคำที่ไพเราะสนอหู ให้ผู้ฟังเกิดความ สบายหู วันนี้ข้าพเจ้าจะไม่พูดปดพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ วันนี้ข้าพเจ้าจะมีสติ สิ่งใดทำให้ขาดสติข้าพเจ้าจะไม่เข้าไปข้องแวะ ตั้งใจปฏิบัติสมาทานและปฏิบัติตลอดทั้งวัน ศีลเราก็มีอยู่ตลอดทั้งวัน เพราะเราตั้งใจสมาทานขึ้นเอง สมาธิ เราจะลุกจะยืนจะนั่งจะนอนรับประทานดื่มกินพูดคิด เราทำอย่างมีสติ จะลุกจะยืนจะนั่งจะนอน เราลุกยืนนั่งนอนอย่างมีสติ ค่อยๆระมัดระวัง ดื่มกินพูดคิดทำกิจทุกสิ่งทุกอย่างทำอย่างมีสติ ไม่ประมาทไม่เผลอสติ อันนั้นสมาธิเกิดขึ้น ฉะนั้นทานศีล สมาธิเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่กับตัวของเราตลอด เมื่อเราปฏิบัติอย่างนี้ เรียกว่าความเป็นมงคล ความดีงามมันก็เกิดขึ้นที่ตัวของเราเอง ฝึกบ่อยๆ ฝึกสม่ำเสมอ ความดีความงามความเป็นมงคลมันอยู่ที่ตัวของเรา ไม่มีใครมา ทำให้เกิดขึ้นได้เลย ฉะนั้นให้เราเข้าใจตรงจุดนี้ จะได้ไม่ต้องวิ่งหาความเป็นสิริมงคล ไม่ต้องวิ่งไปหาสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนอกกาย ความเป็นสิริมงคลมันอยู่ในตัวของเรา อยู่ในกายของเรา อยู่ในจิตของเราเนี่ย ให้เราเข้าใจ ชีวิตจะไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาความเป็นเป็นมงคลภายนอก อันนี้ก็จะเป็นที่พึ่งของตนเองได้ จะเห็นได้ว่าบุคคลอื่นจริงๆแล้วไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งอะไรของเราได้อย่างแท้จริง ตัวของเราเองล่ะนี่จะเป็นที่พึ่งของตัวเราเอง เหลืออีกไม่กี่วันก็จะถึงวันขึ้นปีใหม่ ในวันขึ้นปีใหม่ ให้เราพิจารณาดู ในแง่ของความจริง วันปีใหม่ วันปีเก่า จะปีเก่าจะปีใหม่ จะเมื่อวานนี้จะวันนี้หรือจะพรุ่งนี้ ธรรมชาติมันก็เป็นไปตามปกติ ตื่นเช้ามา พระอาทิตย์ก็ ขึ้นมาจากขอบฟ้า แล้วก็เคลื่อนไปผ่านศีรษะเราไป แล้วก็ไปตกลง ตอนเย็น ดวงอาทิตย์มีขึ้น แล้วก็คล้อยไปสู่ ตอนเย็น แล้วก็มืด วันหนึ่งเขากำหนดไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะ แล้วก็คนมากำหนดขึ้นว่า เป็นวันที่ หนึ่ง สอง สาม จนถึง สามสิบ สามสิบเอ็ด เดือนก็มากำหนดขึ้น มกราจนถึงธันวา กำหนดวันเดือนปีขึ้น หรือกำหนดเวลาขึ้นเนี่ย ก็เพื่อ ที่เราอยู่ในสังคมจะได้กำหนดนัดหมาย อะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นนะ ก็กำหนดไว้ ให้เราเข้าใจ แต่จริงๆมันก็เหมือนกันทุกวัน ไม่มีอะไรที่พิเศษกว่ากัน ให้เราเข้าใจตรงนั้น ในวันขึ้นส่งท้ายปีเก่าจะขึ้นปีใหม่ เราตั้งอกตั้งใจทำดีทำความเป็นมงคลเกิดขึ้น แล้วก็ทำธรรมของเราทุกวัน ทำทุกวันไม่ได้ทำเฉพาะ วันส่งท้ายปีเก่าจะขึ้นปีใหม่นะ อันนี้ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจ แต่เราอยู่ในสังคมแล้วก็ทำตามสังคมเขาไป แต่ให้รู้จักวัตถุประสงค์ของการกระทำ ในปีนี้ มีการรณรงค์ เพื่อให้คนเกิดความสามัคคี เพื่อให้คนเกิดกำลังใจด้วยวิธีการหลายสิ่งหลายอย่าง วิธีอย่างหนึ่งก็คือ องค์ผู้นำสงฆ์ องค์สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในปีนี้พระองค์ก็ทรงโปรดประทาน ประทานไฟพระฤกษ์ ประทานน้ำพระพุทธมนต์ มายัง ไปยังวัด ทั่วพระราชอาณาจักร วัดอุทก แห่งนี้ก็ได้รับ น้ำพระพุทธมนต์ประทาน ได้รับไฟพระฤกษ์ ประดิษฐานอยู่เบื้องหน้าท่านทั้งหลายนี้ เป็นน้ำพระพุทธมนต์ ประทานเป็นไฟพระฤกษ์ได้ประทานมา เพื่อให้ใช้จุดใช้ประกอบพิธีในวัน ที่สามสิบเอ็ดในพิธีสวดมนต์ สวดมนต์ อันนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้เกิดขึ้นกับศาสนิกชนพุทธศาสนิกชน แล้วก็เป็นการ กระตุ้นให้เราทำความดี ให้ทำความดีในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่ง ที่ เพื่อที่จะดึงคนให้เข้าถึงธรรม แต่ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่นี้ก็เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เข้าวัดทำบุญกันมาตลอดแล้ว อาตมาแสดงธรรมก็แสดงธรรมให้ท่านฟังมา ระยะเวลานานแล้ว ก็คงจะเข้าใจ ในวิธีการปฏิบัติ เข้าใจ ว่า พุทธศาสนาเราสอนอะไร แล้วเราประพฤติปฏิบัติอย่างไร ก็ทำให้เราเกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วสิ่งที่เราไม่เข้าใจมันก็เข้าใจ สิ่งที่เราเคยเป็นทุกข์มันก็หมดไปเพราะว่า แสงสว่างคือปัญญามันส่องเข้าไปถึงความมืดนะ ความ มืดมันทำให้เราไม่เห็น เมื่อไม่เห็นก็เกิดความกลัว กลัวโน่นกลัวนี่กลัวนั่น เหมือน เราเป็นเด็ก อยู่ในที่มืดๆมันก็กลัว กลัวอะไรกลัวผี กลัวผีหลอก พอเราโตขึ้นหรือมีแสงสว่างเข้าไปไอ้ความกลัวก็หมดไป ความเข้าใจ ผี ว่า มันเป็น อะไรต่อมีอะไรเราเกิดความเข้าใจความกลัวมันก็ลดไปนะ ธรรมะเหมือนกัน ธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือความจริง เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความจริงแล้วความกลัวมันก็หายไปนะ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย ฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ก็คือการสร้างปัญญา สร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้น นั้นจะเห็นได้ว่า สิ่งทั้งหลายน่ะมันขึ้นอยู่ที่ตัวของเราทั้งสิ้น ที่เราจะต้องขนขวายศึกษาเรียนรู้ให้เกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาแล้ว ตัวปัญญานี้ก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้สืบต่อไปฉะนั้น ตนแลนี้แหละเป็นที่พึ่งของตนอย่างแท้จริง บุคคลอื่นไม่มีใครสามารถเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแท้จริงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น จึงขอให้ท่านทั้งหลาย พึงทำความเข้าใจพิจารณา แล้วก็ เห็นว่าเป็น ความจริงเป็นสิ่งดีงามแล้ว ก็ให้ถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติด้วยตัวของเราเอง เมื่อปฏิบัติเกิดขึ้นที่ตัวของเราเองความดีความงามเกิดขึ้นความเป็นมงคลก็ย่อมจะเกิดขึ้น ความเจริญก้าวหน้าความสุขความสงบในชีวิตก็ย่อมจะเกิดขึ้นสืบต่อไป ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ รวมถึงอำนาจคุณความดีงามทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติจงเป็นตบะเดชะเป็นพรวปัจจัย เป็นดวงปัญญาส่งเสริมให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน พระธรรมเทศนาดังได้แสดงมาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมุยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุพุทธ